ศิษย์ครูปรีชาทุกท่านทำความเคารพค่ะ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับนักเรียนทั้งหลาย สบายดีกันนะครับ
มีนักเรียนเรียบร้อยทั้งนั้นเนี่ยคัดเลือกมาแล้ว
ดีแล้วครับ วันนี้ เป็นวันดีนะครับเราจะมาร่วม พุทธาจิต เราจะมาร่วมสามัคคี เราจะมาร่วม บูชาครู ก็ครูก็ยินดีทุกคนนะฮะยินดีรับพรจากลูกศิษย์ทุกคนครับเชิญครับ
ค่ะ เดี๋ยวขอเป็นตัวแทนศิษย์ทุกท่าน นะคะนิดนึงว่าเนื่องจากใกล้วันสงกรานต์เป็นปีใหม่ไทยนะคะพวกเราก็มากราบสวัสดีครู แล้วก็มาขอพรเป็นสิริมงคลนะคะ แล้วพร้อมนั้นก็ขอบพระคุณ <laughs> ขอบพระคุณครูที่ อดทน มุ่งมั่น เคี่ยวเข็นพวกเราเข็นไปมั่งไม่ไปมั่งนะคะให้ร้องเพลงเพราะๆกันทั้งหมด ก็ถือโอกาสขอบพระคุณณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอในเรื่องในวันปีใหม่ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรด ปกป้องคุ้มภัย ให้ครูปรีชาและก็สมาชิกในครอบครัวทุกท่านให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงพบแต่สิ่งดีงามตลอดไปนะคะ สาธุ <laughs> ค่ะ
ก็ครูก็ไม่มีอะไรฮะเพียงแต่ว่า ถ้าสิ่งใดที่ครู ผิดพลาดหรือบกพร่องไปก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าการทำงานทุกอย่างมันต้องมีความผิดพลาดความบกพร่องแต่ว่า ก็บกพร่องน้อยที่สุดก็ภูมิใจแล้ว นะฮะงานครั้งที่แล้วก็ดีออกมาผลงานก็ดีเพราะทุกคนตั้งใจคือตั้งใจให้ครูเต็มที่นะฮะขับร้องกันโดยไม่มีเหน็ดไม่มีเหนื่อยเลย ก็ทุกคนถอดใจ เต็มร้อยนะครับ สำหรับครู ครูก็ต้องเต็มร้อยสำหรับ ทุกคนด้วยนะครับ ก็ขอ ในวาระดิถีที่ จะ ถึงวันสงกรานต์วันมหาสงกรานต์นี้ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลก จงดลบันดาลประทานพร ให้ ทุกๆท่านตลอดจนครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญมีพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ คิดสิ่งใดให้สมความปรารถนา เป็นที่รักและเป็นที่ ปรารถนาดีต่อทุกๆคน ขอความ เจริญจงมาบังเกิดณบัดเดี๋ยวนี้และตลอดไปเถิด
สาธุค่ะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราเริ่มพิธีกัน
ทำอะไรครับ ไม่ต้องให้ครูเต้นระบำนะไม่เอานะ นั่งไหนนั่งเนี่ย
พี่ธิดาจะเป็นตัวแทนพวกเรานะคะ มอบพานดอกไม้ธูปเทียนให้คุณครูแล้วก็มีดอกไม้สวยๆให้พี่จอยช่อหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวจะน้อยใจค่ะ
อ่ะมา ครับผม ครับครับครับ ครับก็ขอให้ พอเสริฐนี้ก็จงอยู่กับ ครูและทุกๆท่านเป็นทวีคูณนะครับ ขอบพระคุณครับ
เจอดอกไม้สวยๆให้พี่จอยด้วย
แม่ก็นั่งดิแม่ก็นั่งเลย โอเคค่ะขอบคุณนะคะ อ๋อแหม ครับ
ต่อไปก็
อ่ะ
ค่ะก็ทุกท่านจะกล่าวขอพรครูเพลงเดี่ยวเพลงเดี่ยวค่ะ
ได้ครับ ได้ครับเชิญครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยร้องเดี่ยว เชิญค่ะเชิญพี่ใหญ่เลยค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
พี่ใหญ่นำขบวนแล้วก็คุณเนทค่ะ
เชิญเลยครับ อาวุโสค่ะ ขอให้ พลานามัยแข็งแรงนะคะอยู่กับเรานานๆนะคะมาร้องเพลงด้วยกันนานๆครับ สาธุครับ สวัสดีครับ ก็ขอให้มีความสุขในครอบครัวแล้วก็ให้พลานามัยแข็งแรงนะครับแล้วก็มาร่วมร้องเพลงกันนานๆนะครับครับคิดถึงทุกคนครับขอบคุณครับ ก็ขอให้คุณประโมทคุณวิสัญญา ได้มีความสุขนะครับ ในชีวิตที่ยังเหลืออยู่แต่ว่าเราก็ต้องแข็งแรง ขอให้ทุกคนมีพลานามัยแข็งแรง ครอบครัวมีความสุขเท่านั้นพอแล้วขอให้มีความสุขอย่างนี้ทุกวันนะครับ สาธุครับสาธุ คู่มาก่อน ครับครับ ครับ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  ครับสาธุครับครับ ขอให้คุณปรีชาและคุณเล็ก จงและครอบครัวจงมีพลังใหม่แข็งแรงนะคะอยู่ร้องเพลงร่วมกันนานๆนะคะขอให้มีความสุขนะคะทุกคนนะคะ เชิญครับ โอเคโอเคโอเคค่ะโอ้ขอบคุณขอบคุณ ก็ขอให้ อ้อแล้วก็สุข จงมีพลังนามัยแข็งแรงนะคะ อยู่ร้องเพลงด้วยกันนานๆนะคะเป็นคนรักนักเพลงนักเพลงนะนักเพลงก็ต้องร้องให้มันดีๆแล้วครูก็มีอะไรก็ครูจะแนะนำให้เรา นะคะตามที่ครูมีความรู้นะคะอาจจะร้อง ค่ะสวัสดีค่ะโชคดีนะคะ ครับมีการค้าเจริญรุ่งเรืองนะคะ ครับมาครับ โอ้ ครับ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  ครับ ครับ ขอให้คุณบุญเชิญ และคุณ นายนา ได้รับพรจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์และครู ขอให้มีความสุขความเจริญให้มีร่างกายพลานามัยแข็งแรงไปที่ไหนก็ปลอดภัยทุกอย่างนะครับขอให้ครอบครัว จงอยู่เย็นเป็นสุขด้วยกัน ทั้งหมดทุกคนนะครับ ครับ คุณพี่น้อยค่ะ ขอบุญคุณพี่น้อยที่ทำบุญทำกุศลมา ขอบุญกุศลแผ่มาให้ ผมบ้างเพราะว่าผมบางทีไม่มีเวลาทำบุญแต่ก็ขอให้พี่น้อยเนี่ยแข็งแรงมากๆยิ่งขึ้นเพราะพี่น้อยแข็งแรงอยู่แล้วนะครับขอบคุณครับ ครับขอบพระคุณคุณพี่น้อยครับสวัสดีครับ พี่จ๋า โอ้ยก็มัน พี่ก็นั่ง จ้ะ เสียงยังดังอยู่ก็โอเคครับ ขอบคุณครับผม ครับเช่นกันฮะขอพี่ฉัน ยืนขึ้นเถอะพี่อาวุโสกับผม ก็ขอให้พี่ฉันจงมีความสุขความแข็งแรงในพลานามัยนะครับอยู่เย็นเป็นสุขอยู่เป็นมิ่งขวัญของหลาน ลูกหลานเช่นกันนะครับขอให้พี่เจริญเจริญนะครับพี่ครับขอบคุณมาอยู่ร้องเพลงกับผมนานๆครับ คุณเล็ก นะ ไม่เป็นไรไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่งยืน ยืนครับครับครับอย่างเอายืนครับยืนยืนยืนแล้วไปสบาย สาธุสาธุ สาธุขอให้คุณเล็ก แข็งแรงนะคะ เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ใจสำคัญ แต่ถ้าใจของคุณเล็กเนี่ยมีความสุขนะร่างกายมันก็มีความสุขไปด้วยร่างกายมันก็จะแข็งแรงไปด้วย นะครับขอให้เจริญเจริญแข็งแรงนะครับสวัสดีจ้ะ ครับ พี่ชาวครับเชิญครับ ครับ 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 ครับขอให้พี่ชาวก็ มีพลานามัยแข็งแรงเหมือนกันก็มาอยู่ร้องเพลงกับผมนานๆนะ ผมครับอยู่ ครับอยู่ตลอดไปอยู่จน ร้องเพลงกันไม่ได้สอนกันไม่ได้แล้วเนาะครับขอบพระคุณครับพี่ อ่ะ มา จ้าจ้า จ้า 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 จ้าก็ยินดีนะคะขอให้คุณ นงรัก ขอให้นงรักจงมีความแข็งแรงนะคะจะเดินทางไปในที่แห่งใดก็ขอให้ปลอดภัยทุกอย่างครอบครัวก็ขอให้มีความสุขนะแต่ตามอัตภาพคือหมายความว่า ขออย่าเจ็บอย่าไข้นะคะขอให้แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงแล้วมาร้องเพลงด้วยกันอยู่นานๆนะคะ ร้องเพลงเนี่ยอายุมันจะยืนนะคะสวัสดีค่ะ มา ไม่ต้องไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่ง ค่ะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มีพ่อครูพ่อแก่ แล้วก็ องค์พระพิฆเนศแห่งความสำเร็จจงมาบังเกิดแก่ด้วยขอให้คิดสิ่งใดทำสิ่งใดสร้างสรรค์ สิ่งดีๆก็ขอให้ได้รับ ความสำเร็จสมความปรารถนาทุกประการร่างกายแข็งแรงครอบครัวมีความสุขทุกคน มาแล้วจริงไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่งเรา ค่ะจริง ก็โอเค อ่ะ อีก จ้ะจ้ะ ก็ขออำนวยพรให้คุณจริง จงประสบแต่ความสุข นะคะร่างกายขอให้แข็งแรงนะคะ อายุภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่ก็ขอให้อันตรธานหายไปนะคะ รับแต่สิ่งดีๆสิ่งที่เป็นมงคล บุตร ธิดาก็ขอให้เป็นบุตรธิดาที่เป็นกตัญญูกตเวทีนะคะขอให้สมความปรารถนาทุกอย่างทุกประการเถิด ครับ ขอให้คุณ คุณ อายุจงมีความสุขความเจริญร่างกายแข็งแรงความจริงร่างกายแข็งแรงนะอยู่ท่าทางนะครับเพราะว่าเป็นผู้ที่ เล่นกีฬาก็ขอให้อยู่ร้องเพลงกับครูไปนานๆนะครับขอให้การร้องเพลงเนี่ยมันอายุยืนนะเราจะเจอกันอยู่เป็นประจำครูยังไม่ไปไหนหรอกเพราะว่าถ้ามันยังมีแรงมีพลังอยู่ครูจะสอนต่อไปนะครับ ครับขอให้ ครับโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้เจอนะครับอย่ามีปัญหาสาธุ นั่ง ครับครับครับ ครับ ครับ ขอให้ ท่านทั้งสอง ชื่อ อู๊ด ดำ ขอให้คุณอู๊ดคุณดำและครอบครัว จงมีพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ อย่าคิดสิ่งใดสมความปรารถนา ขอให้ลูกเป็นผู้กตัญญูกตเวที คอยดูแลคุณพ่อคุณแม่ดำกับอู๊ดตลอดไปขอให้มาร้องเพลงกับครูนานๆนะครูยังไม่ไปไหนนะเราต้องสู้ด้วยกันนะคะ ขอให้เจริญเจริญ ครับสาธุครับสาธุครับ สาธุครับ ครับ อ้าวมา แม่ จ้าแม่ แม่ก็ มาอยู่ที่นี่นานแล้วเราก็เจอกันบ่อยๆบ้านเราอยู่ใกล้ๆกันก่อนนะครับ ก็ขอให้แม่แข็งแรง มีสมองดีนะตอนนี้ แม่ก็เล่นดนตรี ที่ไหนไปสนุกเราก็ไปเนาะขอให้ร่างกายแข็งแรงพอ เวลาร้องเพลงเนี่ยมันมีความสุขนะ แม่ร้องเพลงด้วยแล้วก็เล่นดนตรีไปด้วยถือไวโอลินไปด้วย มีความสุขมากๆนะแต่ว่าขอให้ร่างกายแข็งแรง จะทำอะไรก็ขอให้สำเร็จทุกอย่าง นะคะครอบครัวด้วยนะคะ อ้าวมา ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องนั่งค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะพอไม่ต้องยืนแค่นี้พอก็ขอให้ ขอให้ตุ่มนะคะแข็งแรงแต่ตุ่มความจริงดูท่าทางแข็งแรงนะ ตุ่มแข็งแรงและเป็นคนที่สู้งาน ใช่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  ขอให้ตุ่มและครอบครัวนะคะประสบความสำเร็จ ทุกอย่างทุกสิ่งที่ปรารถนา ขอให้ตุ่ม มีพลานามัยแข็งแรงนะคะแล้วก็ เป็นที่รักของครอบครัวเป็นที่พึ่งของครอบครัวขอให้ครอบครัวมีความ สมัครสมานสามัคคีกันนะคะ ค่ะ มา โอ้โห ตัวตึงตัวตึง ตัวตึง ตัวตึงไปทุกงาน ดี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  ความสุขเนี่ยนะความสุขเนี่ยนะ มันอยู่ที่การกระทำของเราเรา จะไปไหนเรามีความสุขไปเถอะนะครูไม่ได้เคยนั่นเลยครูยิ่งสนับสนุนนะก็ขอให้การขับร้องเพลงนะหรือการเล่นดนตรีอะไรก็แล้วแต่ที่หนูต้องการนะ ที่ต้องการ อังคณาต้องการเนี่ยขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีมีชื่อเสียงกระจรกระจายนะ แล้วร้องเพลงดีๆร้องเพลงให้อาปากบ้างนะอย่าอมอย่าอม เราต้องอ้าปากไม่งั้นเสียงออกมามันจะไม่ชัดมันไม่ออกจากลำคอเราเราต้องร้องจากลำคอนะเดี๋ยวครูจะบอกให้ คืออังคณาไม่มีอะไร ร้องเพลงได้เยอะ แต่ว่าการออกเสียงเนี่ยมันจะต้องฝึกอีก นะต้องออกจากลำคอนะอย่าลืมนะออกจากกระพุ้งแก้มไม่ได้ออกจากจมูกไม่ได้นะไม่เอา ร้องด้วยเสียงของตัวเองนะแล้วก็จะสมความปรารถนาไป โชคดีโชคดีแข็งแรงอยู่แล้ว <laughs> คนไกลคนไกล โอ้โห <laughs> ให้วิยดานะคะ เอาเรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ต้องนั่ง ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอให้ อันตรธานหายไปด้วยความ มีบุญของเรา นะบุญของเราก็คือการทำบุญของเราเนี่ยนะบุญกุศลก็จะช่วยนะให้เราหายจากโรคภัยไข้เจ็บแต่ว่ามาร้องเพลงเนี่ยดีแล้วล่ะเพราะว่าได้ออกกำลังแล้วได้ออกกำลังปอดได้ออกกำลังเสียงแล้ว ทุกอย่างทุกประการก็ขอให้จงสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีทั้งครอบครัว ทั้งตัวเอง ก็ขอให้แข็งแรงพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์เป็นที่ กล่าวขวัญในความดีนะของครอบครัวก็ขอให้เจริญเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ สาธุ มา จ้า พรใดที่ประเสริฐความและพรใดที่ ศักดิ์สิทธิ์ก็ขอให้พรนั้นจงมาสู่บุญแต่ และครอบครัว ขอให้มีความ สุข มีพลานามัยแข็งแรง โรคร้ายไข้เจ็บที่เป็นอยู่ก็ขอให้ ทุเลาเบาบางและหายไปนะคะขอให้ หูซ้ายกลับมาได้ยินอย่างเดิมหูขวา หูขวาเป็นทะลุหูซ้ายมา ได้ขอให้ มีร่างกายเป็นสมบูรณ์ดังเดิม นะคะก็ขอให้แข็งแรงความจริงแข็งแรงอยู่แล้วนะคะก็ขอให้แข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะมาร้องเพลงแล้วก็ อยู่ได้นานๆการร้องเพลงเนี่ยอยู่ได้นานเชื่อครูนะโอเคครับขอให้เจริญเจริญ อ้าวยังมีเล็กอ๋อ จ้ะ ค่ะขอบคุณนะคะขอคุณฟ้าเป็นคนที่ดูแลครูมาตลอดถ้าครูเรียกหรือขอร้องให้มาทำอะไรคุณฟ้าได้ทำได้หมดนะคะคุณฟ้าดีกับครูมาตลอดเลยตั้งแต่แรกๆเลย จนมาถึงบัดนี้ก็ยังดี นะคะและจะดีต่อไปนะคะก็ขอให้แข็งแรงนะเอาไว้ก่อนนะคะแล้วมาร้องเพลงด้วยกันนี่ อ๋อ โอ้โห มีทองมาให้ด้วย โอ้ค่ะ รับ ขอบพระคุณนะคะ ค่ะ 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 ขอให้ผอ.นิดนะคะผอ.นิดที่เป็นที่เคารพรักของครู และเพื่อนๆพวกทุกคน ผอ.นิดมาเนี่ยรู้สึกว่า ใจของทุกคนเนี่ยจะมีความ ปิติยินดี นะคะต้อนรับทุกอย่างเพราะว่า อันนี้เป็นผู้ที่ มีใจดีทั้งต่อหน้าและลับหลัง มีใจอันประเสริฐนะครับอยู่กับเรามาดูแลพวกเรามาตลอด ตั้งแต่ท่าน มาเป็นผอ.ดูแลที่นี่ท่านก็ดูแลพวกเรามาตลอดนะครับไม่เคยว่าไม่เคย ตำหนิพวกเราเลย มีแต่ส่งเสริมก็ขอให้พรใดที่ประเสริฐอันนี้ จงไปสู่ คุณป๋า นะครับคุณป๋า แล้วก็คุณผอ.นิด แล้วก็หลานสาวทุกคนนะคะขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะไปถึงที่สูงที่สุดนะคะ จงมี ผู้ที่รักและเคารพ ผู้ที่เทิดทูนและบูชา ในความดีนะคะขอให้แข็งแรงพลานามัยแข็งแรง และอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกหลานต่อไป นะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณค่ะขอบคุณครับ อ้าวทำไม อ๋อมา
ผ่านได้ไหมล่ะ
โอ้ย เกือบตกขบวน ไม่รู้ว่าเขาจะมาเอามา อันแน่
ขอโทษนะคะ1 ปีที่ผ่านมา ดีมั่งไม่ดีมั่ง เนาะได้ยินไหมพี่ <laughs> 1 ปีที่ผ่านมาขอโทษนะคะ อะไรที่ผิดพลาดหรือพูดมากไปพูดน้อยไป แล้วก็จะต้องดูแลกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ขอโทษนะ ขอให้อายุยืน อายุยืนพอแล้วแค่นี้อ่ะ
ลงท้ายในสุดยอด โอเคครับเพื่อนไม่มีปัญหานะเพื่อนโอเค
มา
โอเคไปเราไปการ
ไม่
ไม่เป็นไร ลงเขา
วิดีโอไม่เป็นไรสนุก
ไม่ดี
เห็นความวุ่นวาย เบื้องหลังเบื้องหลัง ผู้ชายยืนข้างหลัง
อ่า อะไรครับ สุภาพบุรุษข้างหลังพี่น้อยนั่งพี่น้อยนั่ง พี่ฉันนั่งพี่ฉันนั่ง
ไม่ยาวไปนะผมว่าเอาแค่นี้พอสองตัวนี้พอแล้ว
สองคนจ้ะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ
ใช่ใช่ พี่ฉันนั่งพี่ฉันนั่ง
โอเคเนี่ยกำลังสวยนะกำลังสวย โอ้ยพี่แต่
พี่นั่งไม่เป็นไร
เข้าเป้าเลยลูก
เก้าอี้ว่างตัวนึงเก้าอี้ว่างตัวนึง
โอเคเก้าอี้ตรงนี้ใครนั่งคนหนึ่ง
คุณอังคณาก็รู้มุมกล้อง รู้มุมกล้อง ไหวไหม นะจงมาเนี่ยจง ตรงนี้
มันวิดีโอพี่เดี๋ยวเราเข้าไปด้วยกัน
เดี๋ยว
โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปก่อน ฟ้าเข้าไปฟ้าเข้าไปก่อนฟ้าเข้าไปก่อนเดี๋ยวผมถ่ายให้ ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้โอเค
พอดีเลย
ครับหนึ่งสอง ทีนะครับนับหนึ่งสอง
ทำไมไม่ตั้งเวลา
นี่เขา วิดีโออยู่แล้ว ใครรู้
ต้อยมาเร็ว มาเร็ว มาถ่ายรูปพอดี
ถ่ายวิดีโอ
เดี๋ยวไปแคปได้เดี๋ยวแคปได้
รักคุณครูค่ะ mini heart ค่ะ เดี๋ยวพี่นั่งเลย เตรียมตัวค่ะ
บัวเหรอ
แก ค่ะ แล้วก็ โอ้โหสวยค่ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แล้วก็ทำอะไรอีกอ่ะเงี้ย แล้วก็นี้ ชัยโยใช่โย ใช่โย ใช่โย